เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบอระเพ็ด ปลารสเด็ดปากน้ำโพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ยินดีต้อนรับ นางจริยา ปารีพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ โรงเรียนพาณิชยการสกลนคร ประกาศนียบัตรการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศนียบัตรพิเศษวิชาชีพครูมัธยม กระทรวงศึกษาธิการ ครุศาสตรบัณฑิตวิทยาลัยครูสกลนคร ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านวังเวิน จังหวัดสกลนคร ครูหนึ่งระดับสอง โรงเรียนบ้านหลุบเลา จังหวัดสกลนคร ครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านหลุบเลา จังหวัดสกลนคร อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านหลุบเลา จังหวัดสกลนคร อาจารย์หนึ่งระดับห้า โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา จังหวัดสกลนคร อาจารย์หนึ่งระดับหก โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศึกษานิเทศระดับหก สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสกลนคร ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาระดับหก จังหวัดสกลนคร รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าการประถมศึกษาระดับเจ็ด อำเภอโคกศรีสุพรรณระยะเวลาสามเดือน ต่อมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โอนย้ายตำแหน่งมายังสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าหน้าที่บริหารการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร และในปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ขอยินดีต้อนรับ นางจริยา ปารีพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ คนปัจจุบัน ด้วยความยินดียิ่ง